สวัสดีครับพี่น้องพ้องปายสุภูสุคนมาพอกับผมพ่อเก่าคนเดิมครูแบงค์คนไทยหัวใจลูกทุ่ง มื้อนี้ผมพาพี่น้องมานี่เลยครับผม วัดพระธาตุดอยสุเทพวรวิหารนะครับจังหวัดเชียงใหม่ครับอยู่ดอยสุเทพนะครับ เป็นจังไดแน่ตามผมมาครับไปเบิ่งครับพี่น้องไป จุดแรกนะครับเนาะเฮาก็สิมาวันนี้ครับจำหน่ายบัตรคาบำรุงนะครับคือลิฟต์ อ่านะพี่น้องเนาะเป็นคาบำรุงไฟฟ้านะครับตรงนี้เนาะตรงนี้เนาะจุดตรงนี้ครับ อันนี้สี่คนละ เป็นบัตรคนละยี่สิบบาทครับพี่น้องคนละยี่สิบบาท อ่า ไปเดี๋ยวบัตรแล้วไปพี่น้องไป ย่างมา อืม
นี่นะเก็บไว้ขาลงนะครับ
อ๋อ
สองทุ่มครึ่งครับปิดสองทุ่มครึ่ง
อ๋อโอเค
อันนี้ลงก็ลงมา
ทั้งลงทั้งทั้งขึ้นทั้งลงครับ
อ๋อทั้งขึ้นทั้งลงได้เลยโอเคครับผม บัตรขึ้นลงได้เลยพี่น้องครับทั้งขึ้นทั้งลงได้เลยอ๋อยางยางยาง อ๋อไปขึ้นลิฟต์ไฟฟ้านะครับสิบ่ต้องยางนะพี่น้องเนาะเออ บ่ได้ยาง สามารถก็ลงปิดสองปิดสองทุ่มเข้าว่าลิฟต์ปิดสองทุ่ม มานี่เลย เข้ามาแล้วพี่น้องเบิ่งคนเด้อ อืมไปแล้ว เลย
สูงมาก
อืม นะครับขึ้นรถรางไฟฟ้า ขึ้นรถรางไฟฟ้าประมาณสองนาทีขันยางขึ้นใส่เวลาอย่างน้อยกับสิบห้านาทีครับสามร้อยก็คันนะครับพี่น้อง ยี่สิบบาทครับพี่น้องคุ้มครับทั้งขึ้นทั้งลงนะ พี่น้องพอขึ้นมาหอนนะครับขึ้นลิฟต์มาหอนแล้วนะครับพ่อก็สิ มาเจอจุดนี้เลยครับอ่า มาพี่น้องตามมาพาไปเบิ้ง อืม อ่า มาแล้วพี่น้องนะ อ่าเห็นไหมพี่น้องเห็นมาแล้วโอ้อันนี้เป็น รอบเลย อืม มาพี่น้อง อ่าถึงมาหอดแล้วนะครับอ่าหอดยอดละข้าวเดียวใส่เวลาบ่โดนนะครับพี่น้อง ข้าวเดียวอืม มาพี่น้องสิพาพี่น้องไปเบิ่งเนาะย่างมาแล้วมาเบิ่งเด้อ อืม เห็นบ่เอ้ย ดอยสุเทพเด้อพี่น้องเด้อเห็นบ่ มองนี้ก็สิมี
รายละเอียดมาเนาะรายละเอียด
อยู่ข้างดอยสุเทพเป็นอิหยังเข้าไปเบิ่งทางในพี่น้อง เห็นบ่ เข้ามาทางในก็สิเป็นอย่างเด้อพี่น้องเด้อเออสินี่บรรยากาศทางใน นะครับพี่น้องเออ อืม อืมพาพี่น้อง งางเลาะเบิ่งเด้อมาแล้วพี่น้องมามามา นี่สิมีอันพุธอ่าประจำวันเกิดนะพี่น้องเนาะ ไล่มาเลย อืม เห็นไหมพี่น้องอันนี้คือบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะโดยรอบ โอ้ เป็นบรรยากาศโดยรอบเลยครับโอ้มีหลายๆมุมให้พี่น้องได้เบิ่งได้แง่ง จุดนี้ก็หลวงพ่ออุ่นเมืองครับพี่น้อง อืม อืม นี่ก็มีหม่องไหว้นะครับเนาะให้พี่น้องเบิ่ง อ่ะพี่น้องเห็นบ่ไผเพื่อไผมีโอกาสได้มาแวะมาไหว้ก็อย่าลืมแวะมาไหว้เด้อครับเด้อ เด้อผมพาเบิ่งโดยรอบก่อนไผบ่เคยอันนี้ก็สิได้เบิ่งนำกันก่อน เออเห็นบ่พี่น้องอ่า ครับพี่น้องเบิ่งบ่เนี่ยเขาก็สิมาแล้วก็สิมีเวียนเทียนมีบทบทบทให้แล้วมีดอกไม้นะครับอ่าเดินยางเวียนเทียนคือกันครับสามรอบยางเวียนเทียนสามรอบ อ่าแวะจุดนี้ครับจุดนี้ อ่า เป็นอีหยังเขาไปเบิ่งพี่น้องอ่าพาเขาเบิ่งอันนี้เพิ่น บูรณะไว้ทางแล้วเนาะเออกำลังเฮ็ดอยู่นะครับพี่น้องเออ อืม หลายคนอาจสิมาตอนบ่ทันมีอันรถรางตอนนี้มีรถรางแล้วเด้อพี่น้องเด้อเห็นบ่โอ้ท้องฟ้าแจ่มใส นะพี่น้องอืม อืม อืม เห็นไหมครับนี่ก็เป็นบรรยากาศ พี่น้องเบิ้งผ้าเบิ้งจากรอบเห็นไหมครับเห็นบรรยากาศ ผู้คนก็หลายอันนี้ก็สิมีฝั่งนี้สิมีเป็นหลวงพ่อท่านใจนะครับเนาะหลวงพ่อท่านใจนะพี่น้องหลวงพ่อท่านใจให้เบิ้งไกลๆจักหน่อยหนึ่งเนาะ เออนะครับหลวงพ่อท่านใจนะครับตัวนี้เนาะพี่น้อง อืมครับมา นี่ก็เป็นจุดนะครับไฮไลท์นะครับอ่าดอยสุเทพของเรา โอเค โอเคครับจากนั้นผมกะ ฝากพี่ฝากน้องนะครับเดี๋ยวเจอกันใน อันต่อไปเนาะอันนี้ผมพาพี่น้องมาเบิ้งนะครับเนาะนี่คือ วัดพระธาตุดอยสุเทพนะครับเนาะอ่าอยู่ดอยสุเทพจังหวัดเชียงใหม่นะครับพี่น้อง